สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายณัฐพลจันทราชนะครับผม
ผมนายวรากรช่างลำนะครับ
วันนี้เราจะมาทำใบงานที่1นะครับกฎของโอห์มวงจรอนุกรม แล้วก็วงจรขนานนะครับผม จุดประสงค์นะครับผม 1. วัดและอ่านค่าของกระแสแรงดันในวงจรอนุกรมและขนานได้นะครับ 2. คำนวณหาค่ากระแสแรงดัน ตามกฎของโอห์มได้นะครับผม 3. คำนวณหาค่าของกระแส แรงดันความต้านทาน โดยใช้คุณสมบัติวงจรอนุกรมและวงจรขนานได้ นะครับ 4. คำนวณหาค่าของกระแสแรงดัน ที่ไหลในวงจรอนุกรมและขนาน และเปรียบเทียบกับ ผลการทดลองได้นะครับ ทฤษฎีนะครับผมกฎของโอห์มเมื่อกระแสไหลผ่านตัวต้านทาน จะเกิดแรงดันกระแสไฟฟ้าตกคร่อมที่ตัวต้านทานนะครับผม VIR นะครับผม V คือแรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมตัวต้านทานนะครับผม I แอมแปร์ คือกระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานนะครับผม R คือโอห์มนะครับผม คือตัวต้านทานนั่นเองครับ
2นะครับ วงจรอนุกรมครับวงจรอนุกรมคือการ เอาตัว R มาต่อดังรูปนี้นะครับ
อุปกรณ์และวัสดุการทดลองนะครับผม1เลยแอมมิเตอร์2โอห์มโวลต์มิเตอร์นะครับผม3คือตัวต้านทานนะครับผม4คือแหล่งจ่ายแรงดันครับ
ขั้นตอนการทดลองที่1นะครับ ข้อ1เลย ต่อวงจรตามรูปที่1ที่ เห็นเป็นเบื้องต้นแล้ว ให้แรงจ่ายอยู่ที่ 10 โวลต์ถึง 15 โวลต์และเลือกค่าความต้านทานของ R มานะครับ ข้อ2บันทึกค่ากระแสแรงดัน ลงในตารางที่1ข้อ3คำนวณแรงดันที่ตัวคร่อม ของตัวต้านทานแต่ละตัวและคำนวณกระแสนะครับ วงจรขนานนะครับวงจรขนาน การเอาตัว R มาต่อข้องกันดังรูปครับ ขั้นตอนที่2คือการทดลองที่2นะครับ ข้อ1จ่ายแรงดันอยู่ที่ 10 โวลต์ถึง 15 โวลต์ และเลือกความต้านทาน มา3ตัวนะครับ ข้อ2บันทึกกระแสแรงดันลงในตารางนะครับ ข้อ3คำนวณค่ากระแส ค่าแรงดันตัวคร่อม ที่ตัว R และบันทึกลงในตารางนะครับ วงจรผสม คือวงจรประกอบด้วยวงจรอนุกรมและวงจรขนาน มาต่อรวมกันนะครับ การทดลองที่3 ให้แรงจ่ายอยู่ที่ 10 โวลต์ถึง 15 โวลต์และเลือกความต้านทานของ R มา 3 ตัวนะครับ บันทึกค่าลงตาราง วัดแรงดันตกคร่อมที่ตัว R และก็กระแสในวงจรนะครับ รูปที่ 4 คือการ วัด แอมแปร์ที่ถูกต้องนะครับ รูปที่ 4.2 ขนาดสั้นหรือโวลต์ที่ถูกต้องนะครับ ข้อ 2 นะครับ เลือกตัวต้านทานมา 1 ตัว เอาความต้านทานต่ำนะครับ แล้วก็มาวัดด้วยโอห์มมิเตอร์ ข้อ 3 ใช้แรงจ่ายแรงดันไม่เกิน 10 โวลต์ ต่อที่วงจรรูปที่ 1 4.1 และ 4.2 นะครับ แล้วใช้โอห์มมาคำนวณค่าความต้านทาน ข้อ 4 ทำซ้ำเหมือนข้อ 2 และข้อ 3 เพื่อความต้านทาน ที่สูงขึ้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ